The A O. Lights out.
เอาละครับ กลับเข้าสู่ Call of Duty Modern Warfare นะครับ
Let's nail this bastard. Actual to three one, hold orbit.
ผม อยากจะบอกว่าหายไปนาน นะครับช่วงนี้ธุระจริงๆ
Roger, action. Standing by.
เปิด Night Vision โอ้โห
Lifter one, visual on target.
อย่างเท่
fifteen seconds out.
สุดยอดครับ
Roger one.
เท่จัดๆ
Notes down, boys. We're on.
นี่เรากำลังจะไปไหนกัน
Zero one, take Overwatch. Check. Center on Overwatch. Move.
เฮ้ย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 กำลังลงมา โอเค ปฏิบัติการตอนกลางคืนเว้ยละยังไงเนี่ย ไม่เห็นว่ะ เข้าหน้าหนึ่งดอกเชี่ยอะไรวะเชี่ยอื้อหือไม่ไม่ไม่ยิงจ้าใจเย็นจ้า โอเค ใจเย็นเย็นอาจจะโผล่มาอีกอะมีปะวะ เล็งดีๆ อือหื อ
All clear.
เคลียร์
Two four and two six holding here.
โทษทีนะเพื่อน ไม่ได้ตั้งใจ แค่ป้องกันตัวเฉยๆโอ้ยิงแม่เด็กว่ะ ชั่วร้ายจริงเลยฮ่ายิงแม่เด็กเฉย ให้ไปที่ไหนวะ อ๋อ ตรงนู้น
Waiting on you at the gate, Sergeant.
โอเคประตู
Breach set, stand.
ไปแล้ว
Good entry.
ตรงไหน เฮ้ย มีเสียงหมาวะข้างบน
Who is our entry point?
ยิงหมา โอ้โห สุดยอดจริงๆว่ะ
Front right clear.
โอเค ด้านหน้าเคลียร์ ข้างบนล่ะ จะเข้าไปยังไงวะเนี่ยโอเค กูต้องมีคนมาอยู่ตรงนี้ ได้ โอ้ยเชี่ย อื้อหือ อื้อหือทะลุทะลวงดีจังเลย โอ้โห แม่งสุด ยอด
Left door's all you, Sergeant.
โอเค
Take that door, Kyle.
ห้องน้ำไม่มีอะไร ไอ้เชี่ยยังโหด โอเคนี้โอ้ยเดี๋ยวจ้า
Three unknowns.
โอเคโอเค
Roger three.
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ใจเย็น บ้าจริง อุ้ยเชี่ยระเบิด ตรงไหนวะ อุ้ย อะไรวะ อื้อหือแม่ง เอ้ย โดนไปสองนัด นั่นเพื่อนเรา ปลอมตัวอยู่นี่เองไอ้พวกนี้
Six three, at the rear door.
ตรงนี้มีอะไรปะ
First deck clear.
เคลียร์
Rog, coming to you from the other side. Sergeant, let's kill the power. Put these guys in the dark.
ตรงนี้คือเป้าหมาย อ๋อ นี่ไง เราต้องมาเปิดสวิตช์ตรงนี้
Killing power.
น่าจะเป็นการปิดพลังงาน โอเค เปิด Night Vision เยี่ยม
Second deck. On me.
อ่า กัปตันไพรไปได้
All here.
Yes, sir.
คือเวลาจะบอกว่าคือเวลาใช้ night vision ปุ๊บมันจะใช้เลเซอร์เล็งเว้ยโคตรเจ๋งอะ
Take point.
ไป ถึงตำแหน่งแล้ว
Moving to second deck.
ค่อยๆเดินช้าๆได้ยินเสียงแล้ว
Got movement. Door left.
พวกแม่ง พวกแม่งได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยว เอาแล้วครับพวกมึงเตรียมตัวได้เลย ไหนวะ เฮ้ยไออืม ตรงไหนวะ เฮ้ยเสียงตุมตามตุมตามแถวนี้ อะไรเนี่ยโดนล่อโอเค
All stations holding one female unknown.
โดน จับ
Roger that, Captain.
รีโหลดกระสุน โอ้โหกัปตันไพ่แม่งโคตรเทพนี่ไพ่ปะวะ ใช่ โอเคไปต่อไปไหนต่อ เอ่อ
Clear the rest of this deck, Sergeant.
ต้องเร็ว
عددهم كبير،
เฮ้ยมีเงา
لازم نستسلم.
เรียบร้อย
All clear. One K I A, one unknown.
เคลียร์
Copy. Moving to secure.
ما في حل تاني،
อันนี้มีอะไรวะ
ما في حدا تاني،
ใต้เตียง
ما في حل تاني، في حدا تاني.
โอเค มี อะไรประตู โอเค เคลียร์คนออกมาที่เดิม ทางไหน ข้างบน โอเคได้ โอ้ สุดยอด ผมจัด มีซ้ำด้วย ซ้ำไม่แน่ใจว่าตายแน่ๆ โอ้แม่ง สุดยอดเลย Call of Duty แม่งโคตรสมจริง โอ้ย โดนยิงสวน ตรงไหนวะ
Check left, check left.
ได้ได้ โอเค มีแน่นอน เชี่ยไม่มีวะ ฝั่งนู้น เตรียมตัว ไม่มี ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไงประตู เรียบร้อย
Moving interior.
ซ้ำ สุดยอด เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เพื่อนกันไอ้บ้า โอเค เกือบตาย โทษที โทษที อย่าอย่า อย่า นะยิงโดนหัวไอ้นี่
No idea.
วะ
Negative on the wolf. Dry hole.
โอเค
Copy that, Carl. Right, let's get the lights up and sort them out, lads.
ผู้ ก่อการร้าย
Nice and shine.
เปิดไฟได้
All Bravo, rally on the first deck.
โอเค เอา night vision ออกได้เห็น
Actual to three one.
Send traffic.
I want you on station for data collection.
Copy that.
หอมารับแล้ว แล้วตูล่ะ ตูไปต้องไปทางไหนเนี่ย ไปไหนวะ ไป regroup กลับข้างล่างมั้ง ไป
Garrick, waiting on you in the foyer.
ได้ของ โอเค เอาไปทางไหนอะ กลับไม่ถูก
We're not cutting bait, are we?
ไป
Negative. I want to talk.
เรียบร้อย สวย นั่นคือใคร มันทำอะไรวะน่ะ เด็กน้อย
Let's listen. Malish, hey, let him go.
โอเค แม่มัน
Thank you.
Malish.
อ๋อ มันโดนจับเป็นตัวประกันไว้นี่เอง
انتبه. وين الديب؟
برفة العادة
หมาป่า อยู่ที่ไหน
تحت الأرض.
شكرا.
มันซ่อนอยู่ ใต้ดิน
Lock him down. Tea house, on me.
โอเค มันมีที่กบดัน กบดัน กบดานใต้ดินนะครับ
All stations, Bravo is moving to the tea house for re-clearance.
ที่ไหน วะ แถวนี้เหรอ
Tunnels, cover up, Carl.
โอเค ฟาร่ามาละ แถวนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาทำยังไงอะ
Pull a hatch, Carl.
ต่อต้องหมอบได้ โอเค นี่ไง ใต้ดิน เปิด
So we got ourselves a gopher. All stations, tunnels in building two, making entry.
อือหือ
All right, down the hatch.
I'll take point.
Good on him.
We're right behind you.
โอเคไป โอ้ย ชิบหาย ตายห่าแล้วกับดักหรือเปล่า ฟาร่า ดินถล่มแล้วอย่างนี้ โอ้โห
Echo three one to Bravo zero six. Tunnel collapse. What's your status?
ทุกคนรายงาน status ด้วย
We're cut off. It is only us now.
เราต้องหาทางออก
Just like old times.
Yes, but we're not alone.
นี่เรามีปืนอยู่แค่นี้เองเหรอ
We're in the wolf's den now.
Night vision ได้ไหม ไม่ได้ ไม่มี night vision ด้วย อ่าได้ เป็นลูกซองนะครับ
Tripwire's here. Stay low.
เราต้องตามฟาร่าไปเพราะฟาโอ้โหกับระเบิด โอเค ปลด ปลดก่อน โอเค
Disarm.
Keep the grenade.
เยี่ยม มองดีๆเลยนะเฮ้ย บาน
Go slow. They hide everywhere.
อ่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว กูไงไปงี้เลยแล้วกัน
Voices.
อุ้ยเวน
Was that you?
No, but they know we're here. Disarm the trap. I've got your back.
มันปิด มันปิดไฟว่ะ
Defused.
Another tripwire. Careful.
ฟาร่าไป
Go, Alex. I will cover.
ตรงไหนวะ นี่ด้วยเหรอ ต้องรอดไปใช่ไหม ไม่งั้นมีตุ่มแน่ กดตรงไหนอะ หนึ่ง
On your right.
Runners down.
สอง สาม
Clear.
โอ้ย
Let's keep moving.
น่าจะเคลียร์ละ รีโหลดกระสุนไป เออ ใช้ลูกซองก็ไม่เลวนะ บังอาจมาก
I'm coming to you.
ระวังให้ดีนะเนี่ย ต้องไปที่ไหนวะ โอเค ได้ระเบิดมาแถวนี้มีอะไรปะ พัดลม เคยอะ มี อีกไหมเนี่ย
I see one. Left alcove.
เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งดอก โอเค เออ ใช้ลูกซองก็ไม่เลวนะ แถวนี้มีปะ
Moving left.
Watch the roof.
อืม โดนปะวะ โอเค เกือบไปแล้วระเบิด เดี๋ยวรอให้หายก่อน ข้างบนร่วง โอเค เรียบร้อย ตกลงมาตาย โดนระเบิดพอดี เรียบร้อย มาทำไม ฮะ อุ้ย
There's a path on my side.
ฟาร่าแม่ง สุดยอดเลย
Left side's clear.
ตรงนี้เคลียร์ โอเค ไปไหนเนี่ย ฟาร่า ตรงหรือไปทางนี้ ทางนี้เหรอ
Going right.
เชี่ย โอ้โห โผล่ไปตรงไหนวะ เช็คให้ชัวร์ว่าตายจริงๆ โอเค reload ส่วนมีระเบิดปะเนี่ย เช็คดีๆนะ
Right side, clear.
โอเค ทางนี้เคลียร์ ตรงไปปะ ฟาร่าล่ะ โอ้โหแม่งสุดยอด
We're clear.
ฟาร่า
Smell fuel.
เฮ้ย เดี๋ยวมาละ ตรงไหนวะ ไม่เห็นตัว
Get back!
ถอย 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 โอเค ระเบิด อื้อหือ เป็นไฟเลยครับ
Are you hurt?
โห แม่งนี่มันเผากันเลยอะ
I'm good.
โอเค
We need to get past this.
Looks like we can crawl through.
มันจะเผากันเลยเหรอ วะ
Start crawling. I'll cover you.
โอเค มันจะ cover เราเว้ย งั้นเราเข้าไปได้ ระเบิดมีวะ โอเค
I came here by choice.
ไหน เอ้ย จะพังแล้ว เวรละ
Come with us, Hadir.
Show your face and die.
โผล่หน้ามาแกตายแน่ เฮ้ย
You are a liar and a traitor!
ทำไมเป็นเสียงฮาเดียวะ หรือไอ้ฮาเดียมัน มันเป็นฝ่ายก่อการร้าย
Hadir.
ยังไงวะเนี่ย
Hadir!
พี่ของฮาละฟาร่า อ๋อยังยังต้องหมอบอยู่โอเค ไม่ให้เรานั่งนะครับ หนึ่งนัดหลังหัก ดีมาก เช็ค เคลียร์ เคลียร์ปะ ตรงนี้อะ เชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ หลอกตาหรือเปล่า ไม่มีอะไร โอเคนี้ไม่มีอะไรนี้เคลียร์ไปได้ ฟาร่าไป ให้กูไปคนเดียวงั้นเหรอฟาร่า เสียง หมอบดีๆมองไม่เห็นใครเลย night vision ไม่มีด้วยนะ ไม่เป็นไรเอาลูกซองซัดแม่งให้หมด มันไม่เห็นเราหรอก ล่วงปะล่วง ยิงโดนได้ไงวะลูกซองสุดยอด เฮ้ยระเบิดลบอือ โอ้โหแม่งเบาหน่อย ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงไหนวะ ไม่เห็นเลยเดี๋ยว ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยหนึ่งดอกเดี๋ยวร่วง เรียบร้อยเรียบร้อยตายเวน เคลียร์ โอ้สะใจว่ากระบอกนี้ดี กระสุนจะหมดแล้วผมว่าเปลี่ยนปืนก่อนดีกว่า เอ เค มา โอเคโอ้ เอ เค ก็ไม่มีกระสุนแล้วมั้งเนี่ย หัวแตกไป ระเบิดแล้วหลบดีๆ โอเค มันจะยิงเราไหม ปลดระเบิดก่อนดีกว่า ทางไหนวะ ปลดไม่ได้เหรอ ทำไมอะ รอดไปแล้วกัน น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง โอ้ยไหนวะ โอ้โหอยู่ในที่มืด ยิงมั่วๆก็โดน น่าจะไม่มีแล้วมั้งระเบิด เอ เค มา สวัสดีครับ ปืนดี โอ้โห ปืนดี ปืนดี เป็นไงวะ อุ้ยเชี่ย เวรแล้ว อื้อหือ งานงอกเลย เอ เค ดีกว่าวะ เอ เค ดีกว่าเยอะ เดี๋ยวก่อนนะ เข้ายังไงวะเนี่ย
Can you flank him?
อืม โอเค เยี่ยม เยี่ยมเลย เข้ามุม หยิบ อะไรวะเนี่ย โมโลทอฟเหรอ ได้ดีมาก ไปไหนต่อวะ พยายามอยู่ พยายามหาที่ไปอยู่ ไปไม่ได้ดิ ไฟไหม้อะดิเนี่ย ไปไงอะ ไปไหนวะ ลุยไปเลยนะ อ้อมมันดีกว่า นี่ มึงเห็นกู กูก็เห็นมึง ไอเวนนี่พยายาม อะไร เรียบร้อย เข้าหัว ระเบิด นี่อะไร โอเค นี่ยิงระเบิดได้ นี่ดีกว่า โอเค อันนี้ อันนี้น่าจะดีกว่า ยิงระเบิดดีกว่า กระสุนน้อยอ่ะ ก็พอๆกัน แต่อันนี้ดูจะคล่องตัวกว่าวะ ไม่เอา ระเบิด โอเค
There's a drop here. Careful.
เอาลง อ่าได้ อุ้ยเชี่ยตก กูตก เดี๋ยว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  อื้อหือ เรียบร้อย ตาเล็ก เวรละ
I'm good.
โอเค กูสบายดี
No! Stay after Hadir. I'll find a way up.
You watch your back down there.
ไปตามหาฮาเดียเหอะ โอเค เรา ยังไงวะเนี่ย ต้องยังไงอะ โอเค ลุก อุตส่าห์ได้ปืนยิงระเบิดมาแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วครับ อือหือ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ทีวี เหมือนจะเป็นที่ที่มีคนนั่งอยู่อะ งั้นคงต้องไปเองแล้วล่ะ
Three one to zero six, over. All stations, this is Echo three one, transmitting in the blind. Target is still in the tunnels, currently tracking.
มันจะติดต่อใครไม่ได้เลย โอเค อะไร นี่เราลงมายันถึงตรงนี้เลยเหรอวะ ไปนู่นละ ตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้เคลียร์ มางี้ดีกว่า
هذا هو كل البنزين.
อุ๊ยเวนอะเยี่ยมหมดแล้วเรียบร้อย อุ๊ยเวนเบิร์นหมดเลย ตาย นี่เคลียร์ไหมน่าจะเคลียร์นะตรงนี้เคลียร์ออกไป
The Western world, they believe we are for sale.
มันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเราแป๊บนึง
This is not true, of course.
เมื่อกี้เราระเบิดทางไหนวะ
The superpower is for sale.
อ่านั่นคือเป้าหมาย
We are merely
โอเคได้เวลา
the buyers. We take the weapons and we keep them forever.
เวรละอะไรวะเนี่ย
Them. They do not own us.
อ้อมหลังไปได้ไหมโดนโอ๊ยโดนโดนโอ้เหมือนมันเห็นเราปะวะโดนน้ำมันห้ามเหยียบน้ำมันกะว่ามันมาไม่ถึง
The buyers. We take the weapons
เสียงวูบ
and we keep them
ผมนึกว่าน้ำมันมันจะ
forever.
นี่นะครับงั้นอย่าเข้าใกล้น้ำมันแล้วกันโอเค
Fire spreading, I gotta go.
ดันไปเฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งทำไมวะก็มีอยู่แล้วนี่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งไป
Gotta get away from this fire.
Wage war without sympathy. This is the path.
อ๋อดันไปเพื่อกันน้ำมันเหรอเฮ้ยเดี๋ยวตรงไหนตรงไหนวะตรงไหน ยิงกู
Need a way up.
แถวนี้เหรอโอเคข้างบนดีมากเวรละต้องไปที่ไหน อะ
I need to get up there.
ต้องรีบไปแล้วมั้งไปดีกว่าตันเหรอเชื่อไปไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อดันดันดันไปเร็วไปปีนรีบดันไปปีนเร็วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็ว
There has to be something here I can use.
ปีนโอเคโอ้โหเวรละทางไหนตายก่อนเลยครับจังหวะนี้สำลักควันตาย เสียเวลามัวแต่แบบไอ้นี่ละ รีบไปดีกว่า เรารู้แล้วต้องทำยังไง ดันกลับเลย ไป มันอยู่ไหนข้างบน
I need a way up.
ไปทางไหนวะ โอเคร่วงสวย รีบไป ทางไหนอะ ต้องหาที่ไปวะ บันไดนี่คือบันไดอะไรวะ เอ้าเชี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
I gotta climb up there.
สวย มันมาจากตรงไหนกันนะ แถวไหนเนี่ย อ๋อบันไดปีนโอเคปีน โอเค
I need to get up there.
โอเค หลบตรงนี้เหรอ ปีนปีนปีนเร็วเร็วเร็วจะตายห่าอีกแล้ว สวย จอห์นวิกจอห์นวิก อันนี้ แน่เลยนี่แน่แน่เลย
I can't stay down here.
ไปได้แล้วจังหวะนี้ได้หรือเปล่าวะใช่ปะเนี่ย ไปไหนไปไหนเว้ยแล้วกูต้องหาทางไปต่อโอ้นี่ไง เร็วด่วนด่วนเร็วเร็ว หักไอ้หักชิบหายแล้วเว้นฟาร่ามาช่วยดีมาก เอาเลย ขึ้นมาโอเคกูกำลังกูเดียวสิปัดโถเอ้ย ขึ้นไม่ทันก็กำลังอยู่ขึ้นไม่ทัน เอาใหม่
I can't stay down here.
บันได โอเคไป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 เอ้าตรงไหนยิงวะ ต้องดูว่าตรงไหนยิงเดี๋ยวก่อน นะ
I can't stay down here.
มึงยิงกูอ่ะเห็นแล้วเห็นวิธี ไปจังหวะนี้ เอาแล้ว คว้ามือไว้ได้ โอ้ เออกำลังกำลังไป มาแล้วนี่ไงโอเค โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอย่างนี้
Thanks, cousin.
This way.
ขอบคุณมาก ทางนี้ รีโหลดสักหน่อย
Your handiwork?
กระสุนกระสุนก็ไม่ค่อยจะมี
Affirmative.
กระสุนก็จำกัดทางไหน
That's the wolf. Dead ahead.
โอเคเดินมา มีปืนปะ มีปืนให้เลย อ้าวเวน
Timer, he has a vest.
There is no escape. This is the end. Your brother needed help.
มันทำอะไรวะเนี่ยมันจะพลีชีพเหรอ
He has big plans. Killing me cannot stop him.
ผมต้องฆ่ามัน
Even I cannot stop him now. It is too late, Commander.
He has a remote.
เอ้าเวน
Still counting.
ยิงทิ้งเฉย
We can disarm it, Alex. Help me.
โอเค
The vest, Alex, now.
ปิดระเบิด
twenty seconds.
อีกยี่สิบ วิ
Cut the wire exactly when I say,
ต้องทำไงวะ สี เหลือง
not before.
Ready.
ตัดสีเหลือง
Green wire. In three, two, one.
เดี๋ยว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 กินไว้เดี๋ยว
Cut.
Shit.
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไม่ทันปัดโถเอ้ย
twenty seconds.
ยี่สิบนาทีเออยี่สิบ
Cut the wire exactly when I say, not before.
วิ
Ready.
โอเคต้องตัดตามที่มัน บอก
Green wire. In three,
สีเขียวโอเค
two, one. Cut.
ตัด
Green, next.
Yellow. In two,
yellow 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 นี่ไง
one. Cut it.
ตัด
Yellow, done.
Last one is red.
สีแดง
There are two reds.
มีอยู่สอง
The top one. In two,
ข้างบน
one. Now.
ตัด
Cut.
โอเค
Disarmed.
เมื่อกี้เราตัดเส้นล่างแน่เลยถึงได้ระเบิดโอเค
Good job.
Well, thanks to you. Good work.
จบงานได้ดี มาก
How'd you learn that?
Years of experience.
Too many.
แล้วจะตัดเส้นล่างนะครับ
All stations, this is Echo three one in the blind. Jackpot. Primary target is K I A.
ว้าวกว่าจะสำเร็จเฮ้ยเอาศพมาแล้วครับ The Wolf
Alex!
อเล็ก
It wasn't me. I'm glad it was you. But we couldn't kill him twice. Thanks, mate.
เสร็จสิ้นภารกิจอย่างสวยงาม เดินทางกลับ ฉากคอนแสดงแม่งโคตรทุ่มทุนเลยฮะ ทุ่มทุนมาก
Congratulations on a job well done. As much as we can all hear the ice in the glass, I'm afraid our toast has to wait.
จบงานได้ สวยมาก
Hadir and his new friends are on the move.
What are they?
One step at a time.
No one said they're friends.
The general would tend to disagree.
Norris, I asked you to let me handle...
Tell him, Laswell, or I will.
Command has officially redesignated Farah's forces.
You want to translate that from bullshit to English?
It means they're on the list.
What list?
Foreign Terror Organization list. I've ordered my Marines to treat Farah's army as hostiles.
What? They're our allies.
Yeah, not anymore.
เธอช่วยพวกเราไว้
You keep your muppets on a short string, Colonel.
นะ
Or what?
I'll fucking hang you from it.
หุบปากไปไส้เวนอ๋อมันจะเล่นงานฟาร่านะครับ
Kate, these people need our support.
อื ม
There's nothing else we can do.
ต้องหาทาง ช่วยเธอนะ
Well, there's plenty we can do.
ฉันก็ไม่มีทางอื่นเหมือนกัน
I'm tired of being told who my friends are.
Alex, don't.
อเล็กยา
I'm going back to Urzikstan, staying with Farah's army.
What you're doing is illegal.
I'm pretty sure everything we do is illegal.
ฉันจะกลับไปที่นั่น
Only the good stuff.
ไปช่วยฟาร่า ทหารของพวก เขา
You got friends nearby?
You too.
อืม
Thank you.
ขอบคุณมาก
For everything.
สำหรับทุกอย่าง
Well, it's not over yet. Trust me.
I always have.
อืม